สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้กลับมาพบกับป้อมพระเครื่องเหมือนเดิมเช่นเคยนะ วันนี้ก็นำพระมาแบ่งปันให้ได้ชมกันเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับ กับ <coughs> พี่ๆท่านใดชอบสนใจรายการไหนสามารถติดต่อเข้ามาตามช่องทางที่ขึ้นไว้แบบนี้เลยนะพี่นะ นี่ ด้านบนนะครับจะเป็นสแกนเป็นการสแกน คิว อาร์ Code นะ หรือพี่ท่านใดไม่ได้เล่นไลน์ครับ จะติดต่อเข้ามาที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า เก้า สอง สาม หก สาม เก้า เก้า แปด นะครับ นะ หรือพี่ท่านใดครับ แอดไลน์เป็นนะ ก็สามารถแอดเป็นเบอร์โทรนี้ได้เลยนะครับ ที่ขึ้นไว้นะ นี่นะครับ มา วันนี้เราก็มาชมพระกันดีกว่านะพี่ เราก็มาเริ่มรายการแรกกันเลย ส่วนช่องทางการชำระเงินครับ เราก็มีบริการเก็บเงินปลายทางและแบบโอนให้พี่ๆนะ อืม แล้วแต่พี่ท่านใดสะดวกแบบไหนนะครับ นี้นะครับ เหรียญหน้าเสือหลวงพ่อน้อยนะครับ รายการที่หนึ่ง เหรียญหน้าเสือหลวงพ่อน้อยนะครับ นี่ เหลี่ยมพลาสติกเก่าๆแบบนี้นะครับ นี่ รายการที่หนึ่ง รายการนี้เจ็ดร้อยบาทนะ รายการนี้เจ็ดร้อยบาทนะครับ ต่อไปรายการที่สองนะครับ เป็นพระเหรียญหลวงปู่ไข่นะพี่นะ เป็นพระเหรียญหลวงปู่ไข่นะครับ นี่ นี่ เป็นรายการที่สองนะ รายการนี้เจ็ดร้อยบาทนะพี่นะ รายการนี้เจ็ดร้อยบาทนะครับ ต่อไปรายการที่สามนะครับ เป็นจอบเล็กหลวงพ่อเงินนะพี่นะ เป็นพระจอบเล็กหลวงพ่อเงินนะครับ นี่ เนื้อเก่าๆแบบนี้เลยนะ รายการที่สามนะครับ รายการนี้เจ็ดร้อยบาทนะพี่นะ รายการนี้เจ็ดร้อยบาทนะ ต่อไปรายการที่สี่นะครับ เป็นพระปิดตาหลวงปู่โตนะครับ ปิดทองนะครับ ลงปิดทองนะครับ พระปิดตาหลวงปู่โตจัมโบ้สองนะพี่นะ วัดประดู่ฉิมพีนะครับ อันนี้เป็นปิดทองทั้งองค์นะพี่นะ รายการที่สี่นะครับ รายการนี้เจ็ดร้อยบาทนะพี่นะ นี่นะครับ ต่อไปรายการที่ห้านะครับ เป็นพระเหรียญหลวงพ่อเดิมนะพี่นะ นี่เหรียญหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับ นี่สองสี่แปดสองนะ <coughs> รายการที่ห้านะครับ รายการนี้เจ็ดร้อยบาทนะพี่นะ ต่อไปรายการที่หกนะครับ เป็นเหรียญอาจารย์ฟั่นนะพี่นะ นี่เป็นพระเหรียญอาจารย์ฟั่นนะครับ นี่วัด วัดป่าถ้ำขามนะครับ นี่รุ่นแรกนะครับ ศิษย์ทอสร้างถวายนะ ปีสองห้าศูนย์เจ็ดนะครับ รายการที่หกนะรายการนี้เจ็ดร้อยบาทนะพี่นะ ต่อไปรายการที่เจ็ดนะครับเป็นพระเหรียญกรมหลวงชุมพรนะครับเป็นหลวงปู่สุขปลุกเสกนะสองสี่หกหกนะครับด้านหลังเป็นแบบนี้นะพี่นะ เลี่ยมพลาสติกเก่าเปิดหน้าเปิดหลังแบบนี้นะครับ อันนี้รายการที่เจ็ดนะอัน เจ็ดร้อยบาทนะพี่นะนี่ ต่อไปรายการที่แปดนะครับ เป็นเหรียญเสมาหลวงปู่ทิมนะครับลงยา เหรียญเสมาลงยาสามสีนะครับหลวงปู่ทิมแปดรอบนะครับ นี่ปีสองห้าหนึ่งแปดนะพี่นะ เหรียญสวยๆแบบนี้นะครับนี่ อันนี้รายการที่ แปดนะเจ็ดร้อยบาทนะครับรายการนี้เจ็ดร้อยบาทนะพี่นะ ต่อไปรายการที่เก้านะครับเป็น แหวนหลวงปู่ดูนะครับวัดสะแกนะพี่นะ ปีสองห้าหนึ่งเก้านะครับเหรียญ แหวนปีสองห้าหนึ่งเก้านะพี่นะนี่ มีรอยจานมือนะครับมีรอยจานแบบนี้นะ นี่นะครับ รายการนี้รายการที่เก้า เจ็ดร้อยบาทนะพี่นะ นี่ ต่อไปรายการที่สิบนะครับ นี่ เป็นพระเนื้อเมฆสิทธิ์นะครับวัดอนงนะพี่นะ นี่เนื้อเขียวๆด้านหลังมีรอยจานแบบนี้นะครับ รายการที่สิบนะรายการนี้เจ็ดร้อยบาทนะพี่นะรายการนี้เจ็ดร้อยบาทนะครับ นี่ วัดอนงนะครับอันนี้เป็นเนื้อเมฆสิทธิ์นะพี่นะ ต่อไปรายการที่สิบเอ็ดนะครับเป็นพระปิดตานะครับ นี่เป็นพระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมนะครับ นี่เป็นเนื้อเมฆสิทธิ์นะพี่นะปิดตาหลวงปู่เอี่ยมเนื้อเมฆสิทธิ์นะครับนี่ ใต้ก้นมีอุดนะครับอุดข้างหรือชันลงนะพี่นะไม่แน่ใจนะครับนี่ รายการนี้เจ็ดร้อยบาทนะรายการที่สิบเอ็ดนะพี่นะ นี่ ต่อไปรายการที่สิบสองนะเป็น รูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะพี่นะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะครับ นี่เก่าๆแบบนี้นะพี่นะ นี่อันนี้รายการที่สิบสองนะครับ รายการนี้เจ็ดร้อยบาทนะพี่นะรายการนี้เจ็ดร้อยบาทนะครับนี่ ต่อไปรายการที่สิบสามนะพี่นะเป็นเหรียญหลวงพ่อกลั่นนะพี่นะ เหรียญหลวงพ่อกลั่นนะครับองค์นี้ผิวสวยนะ สวยคมชัดแบบนี้นะพี่นะ นี่ อันนี้ด้านหลังนะพี่นะ อันนี้รายการที่สิบสามนะครับรายการนี้เจ็ดร้อยบาทนะพี่นะ รายการนี้เจ็ดร้อยบาทนะครับ ต่อไปรายการที่สิบสี่นะครับนี่เป็นพระสมเด็จนะพี่นะ นี่เป็นพระสมเด็จเก่าๆแบบนี้นะพี่นะนี่ นี่นะครับ รายการนี้เจ็ดร้อยบาทนะครับรายการที่สิบสี่นะพี่นะ อันนี้เป็นรายการที่สิบสี่นะครับ ต่อไปรายการที่สิบห้านะเป็นพระหลวงปู่สุขนะพี่นะ เป็นพระหลวงปู่สุขนะครับนี่ เนื้อเก่าๆมันๆแบบนี้นะครับ นี่ รายการที่สิบห้านะครับรายการนี้เจ็ดร้อยบาทนะพี่นะ รายการนี้เจ็ดร้อยบาทนะครับ ต่อไปรายการที่สิบหกนะพี่นะ เป็นเหรียญหลวงพ่อทองมานะพี่นะนี่ เหรียญหลวงพ่อทองมานะครับ วัดสว่างทาสี ท่าสีนะครับจังหวัดร้อยเอ็ด ปีสองห้าหนึ่งแปดนะพี่นะนี่ ถาวโลหลวงพ่อทองมานะ อันนี้รายการที่สิบหกนะครับรายการนี้เจ็ดร้อยบาทนะพี่นะ รายการนี้เจ็ดร้อยบาทนะครับนี่ เก็บปลายทางเราก็ไม่บวกเพิ่มนะพี่นะเก็บปลายทางเราไม่บวกเพิ่มนะ แต่ขอความกรุณานะพี่นะสั่งแล้วขอรับของหน่อยนะครับ นี่ช่วง ผมเจอสั่งเล่นบ่อยมากเลยนะพี่นะของตีกลับมาเยอะนะ กรุณาสั่งแล้วรับด้วยนะครับพี่ เห็นใจพ่อค้าด้วยนะครับ มันเสียโอกาสคนอื่นนะพี่นะ อันนี้รายการที่สิบเจ็ดนะครับต่อไปรายการที่สิบเจ็ดเป็นพระสมเด็จนะครับ นี่พิมพ์ฐานแซมนะพี่นะ เป็นพระสมเด็จพิมพ์ฐานแซมนะครับ นี่เนื้อเก่าๆประมาณนี้นะพี่นะ เนื้อหาความเก่าประมาณนี้เลยมีคราบกุคราบอะไรบางๆนะพี่นะดูนะครับนี่ อันนี้เจ็ดร้อยบาทนะครับรายการที่สิบเจ็ดนะพี่นะ ต่อไปรายการที่สิบแปดนะครับเป็นเหรียญหล่อโบราณเจ้าสัวนะครับ เป็นเหรียญหล่อโบราณเจ้าสัวหลวงปู่บุญนะพี่นะ นี่ด้านหลังมีรอยตะไบมีรอยจานนะครับนี่ มาพร้อมกรอบสวยๆแบบนี้นะเจ็ดร้อยบาทนะครับรายการนี้รายการที่สิบแปดนะครับรายการนี้เจ็ดร้อยบาทนะพี่นะ ต่อไปนะครับรายการที่สิบเก้านะเป็นพระนางพญานะพี่นะ เป็นพระนางพญา นี่นะครับ นี่พระ กุนางพญานะ สวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับมีคราบนวลดินคราบดินเกาะนะนี่ เนื้อหาเก่าๆแบบนี้นะครับ นี่รายการที่สิบเก้านะครับรายการนี้เจ็ดร้อยบาทนะพี่นะ รายการนี้เจ็ดร้อยบาทนะครับ ต่อไปรายการที่ยี่สิบนะพี่นะเป็น รูปหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตานะพี่นะเป็นพระรูปหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตานะนี่ เลี่ยมเก่าๆวินเทจแบบนี้นะพี่นะ นี่ อันนี้รายการที่ยี่สิบนะครับรายการนี้เจ็ดร้อยบาทนะพี่นะ รายการนี้เจ็ดร้อยบาทนะครับ ต่อไปรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะพี่นะ เป็นเหรียญหลวงปู่ทวดนะครับ เหรียญหลวงปู่ทวดรุ่นแรกหัวโตนะพี่นะ นี่ ด้านหลังเป็น อาจารย์ทิมนะครับ นี่ ด้านหน้าเป็นหลวงปู่ทวดนะครับเหยียบน้ำทะเลจืดนะพี่นะรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะครับรายการนี้เจ็ดร้อยบาทนะครับ รายการนี้เจ็ดร้อยบาทนะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบสองนะพี่นะ เป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะนะครับนี่ เหรียญหลวงปู่โต๊ะนะครับพุทธศักราชสองห้าหนึ่งสองนะพี่นะมี นี่ มีจานนะครับมีจานมือหลวงหลวงพ่อนะมีรอยจานมือแบบนี้นะ นี่ ด้านหลังนะครับ ด้านหลังเป็นยันแบบนี้นะครับ นี่รายการที่ยี่สิบสองนะรายการนี้ เจ็ดร้อยบาทเหมือนกันนะพี่นะ มีบริการเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มนะครับนี่ นะ ส่วนพี่ๆท่านใดนะครับสามารถติดต่อเข้ามาตามช่องทางที่ขึ้นไว้แบบนี้ได้เลยนะ ไม่ว่าจะเป็นสแกน คิว อาร์ Code ด้านบนนะครับหรือจะเป็น โทรสอบถามเข้ามานะครับที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า เก้า สอง สาม หก สาม เก้า เก้า แปด นะ หรือพี่ท่านใดสะดวกเป็นแอดไลน์ก็เบอร์โทรตามที่บอกเบอร์โทรศัพท์กับเบอร์ไลน์สามารถแอดด้วยกันได้นะครับ นะ นี่ ไปนะครับต่อไปรายการที่ยี่สิบสามนะครับ เป็นพระปิดตาหลวงปู่สุขนะพี่นะเป็นพระปิดตาหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะพี่นะ เป็นปิดตากรมหลวงนะครับนี่ นี่นะครับ ด้านหลังเป็นแบบนี้นะครับเนื้อผง คุกลักปิดทองนะเป็นพระเนื้อผงคุกลักปิดทองแบบนี้นะ อันนี้รายการที่ยี่สิบสามนะครับรายการนี้เจ็ดร้อยบาทนะพี่นะ รายการนี้เจ็ดร้อยบาทนะครับนี่ ต่อไปรายการที่ยี่สิบสี่นะพี่นะ นี่รายการที่ยี่สิบสี่ครับเป็นพระนางพญา นี่เป็นพระนางพญาไม่ตัดปีกนะพี่นะนี่ ดูเนื้อเก่าๆแบบนี้นะเป็นนางพญาไม่ตัดปีกนะพี่นะ นี่ นี่นะครับ รายการที่ยี่สิบสี่นะครับรายการนี้เจ็ดร้อยบาทนะพี่นะ รายการนี้เจ็ดร้อยบาทนะครับ ต่อไปรายการที่ยี่สิบห้านะเป็นเหรียญพระพุทธชินราชอินโดจีนนะพี่นะ เป็นเหรียญพระพุทธชินราชอินโดจีนนะครับ รายการที่ยี่สิบห้านะ นี่ด้านหลังนะครับเป็นแบบนี้นะเป็นอกเรานะครับอกเราวิหารพระพุทธชินราชนะพี่นะ นี่เหรียญสวยๆแบบนี้นะ รายการที่ยี่สิบห้านะครับรายการนี้เจ็ดร้อยบาทนะพี่นะ รายการนี้เจ็ดร้อยบาทนะครับ ต่อไปรายการที่ยี่สิบหกนะ นี่เป็น สิงห์นะครับเป็นสิงห์ตะปบเหยื่อแบบนี้นะครับสิงห์ สิงห์ ตะปบเหยื่อนะครับนี่เก่าๆนะครับเป็นงาแกะนะพี่นะเป็นสิงห์งาแกะแบบนี้นะ รายการนี้เจ็ดร้อยบาทนะครับรายการที่ ยี่สิบหกนะ รายการที่ยี่สิบหกนะครับเป็นงาแกะนะพี่นะเก่าๆแบบนี้นะ นี่เจ็ดร้อยบาทนะครับ ต่อไปรายการที่ ยี่สิบเจ็ดนะพี่นะ รายการที่ยี่สิบเจ็ดนะครับเป็นเบี้ยแก้เก่านะนี่ เป็นเบี้ยแก้ถักเชือกลงรักเก่าๆแบบนี้นะพี่นะ นี่ถักเชือกลงรักเก่าๆแบบนี้นะพี่นะ นี่ อันนี้รายการที่ ยี่สิบเจ็ดนะครับรายการนี้เจ็ดร้อยบาทนะครับ รายการนี้เจ็ดร้อยบาทนะ ต่อไปนะครับรายการที่ยี่สิบแปดนะพี่นะ รายการที่ยี่สิบแปดนะครับเป็นพระสมเด็จนะครับ เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่เก่าๆแบบนี้นะ นี่โอ้โหด้านหลังดูเม็ดสาร เม็ด เม็ดมวลสารนะครับครบชัดเจนมาแบบนี้เลยดูนะครับเก่าๆนะ นี่ รายการนี้เจ็ดร้อยบาทนะครับรายการที่ยี่สิบแปดนะพี่นะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบเก้านะเป็นพระสมเด็จวัดเกตชัยโยนะพี่นะ นี่เป็นพระสมเด็จวัดเกตชัยโยหกชั้นนะครับ นี่หกชั้นเนื้อเก่าๆนะ นี่ ดูเนื้อเก่าๆแบบนี้นะพี่นะ นี่รายการที่ยี่สิบเก้านะครับรายการนี้เจ็ดร้อยบาทนะพี่นะ รายการนี้เจ็ดร้อยบาทนะ ต่อไปรายการที่สามสิบนะพี่นะ เป็นพระกิ่งเนื้อเมฆพัดไม่ทราบที่นะครับนี่ เขียนว่าวัด เหมือน วัดบวรหล่อแล้วก็รอห้านะพี่นะเขียน นี่เป็นพระกิ่งเนื้อเมฆพัดนะครับ นี่มีรอยจานก้นนะพี่นะมีรอยจานมือเป็น รอยจานมือเก่าๆแบบนี้นะนี่ รายการที่สามสิบนะครับรายการนี้เจ็ดร้อยบาทนะพี่นะ รายการนี้เจ็ดร้อยบาทนะครับ ต่อไปนะครับ รายการที่สามสิบเอ็ดนะพี่นะ รายการที่สามสิบเอ็ดนะครับเป็นพระสมเด็จ กุบางขุนพรหมนะครับเป็นพระสมเด็จกุบางขุนพรหมนะพี่นะ นี่รายการที่สามสิบเอ็ดนะครับรายการนี้ หนึ่งพัน บาทนะพี่นะ รายการนี้ หนึ่งพัน บาทนะครับ นี่ ต่อไปรายการที่สามสิบสองนะครับ เป็นพระสมเด็จนะครับนี่พิมพ์ฐานคู่นะ องค์นี้เป็นพิมพ์ฐานคู่นะครับ กุบางขุนพรหมเก่าๆนะกุเก่าบางขุนพรหมนะครับนี่ ดูนะครับรายการนี้ หนึ่งพัน บาทนะครับรายการที่สามสิบสองนะพี่นะ นี่ ต่อไปนะครับ รายการที่สามสิบสามนะเป็นพระสมเด็จนะครับพิมพ์ฐานแซมนะ นี่เป็นพระสมเด็จพิมพ์ฐานแซม เนื้อหาเก่าๆมันๆนะพี่นะ นี่นะครับ นี้รายการที่สามสิบสามนะครับ รายการนี้ หนึ่งพัน บาทนะพี่นะ รายการนี้ หนึ่งพัน บาทนะครับ นี่นะครับ รายการที่สามสิบสามนะครับรายการนี้ หนึ่งพัน บาทนะพี่นะ นี่ ต่อไปนะครับรายการที่สามสิบสี่นะครับ รายการนี้เป็นพระสมเด็จ พิมพ์เจดีนะครับนี่เป็นพระสมเด็จพิมพ์เจดี นี่นะครับเนื้อออกโซน สภาพเนื้อ โซนออกแก่น้ำมันนะครับ นี่ พระผ่านการใช้หรือว่าสัมผัสนะพี่นะ เนื้อนี่ รายการนี้ หนึ่งพัน บาทนะครับรายการที่สามสิบสี่นะ นี่แต่เนื้อหาเก่าๆเดิมๆดีนะพี่นะนี่ นี่นะครับ ต่อไปนะครับรายการที่สามสิบห้านะพี่นะเป็นพระขุนแผน นี่เป็นพระขุนแผนห้าเหลี่ยมใหญ่นะพี่นะ อืม เป็นพระขุนแผนนะครับ นี่ รายการนี้นะครับรายการที่สามสิบห้านะดูเนื้อเก่าๆแบบนี้นะขุนแผน กุบ้านกลางนะพี่นะดูนะครับเนื้อเก่าๆแบบนี้นะเลี่ยมพลาสติกโบราณแบบนี้เปิดหน้าเปิดหลังนะครับนี่ อันนี้รายการที่สามสิบห้านะครับรายการนี้ หนึ่งพัน บาทนะพี่นะ รายการนี้ หนึ่งพัน บาทนะพี่นะ ต่อไปรายการที่สามสิบหกนะครับเป็นพระลีลาเม็ดขนุนนะครับ นี่เป็นพระลีลาเม็ดขนุนเลี่ยมเงินเปิดหน้าเปิดหลังแบบนี้นะจับขอบนะ เลี่ยมเงินจับขอบแบบนี้นะครับโบราณนะ นี่ รายการนี้ลีลาเม็ดขนุนจังหวัด จังหวัดกำแพงเพชรนะพี่นะดู เม็ดดูเม็ดมวลสารเม็ดแร่เม็ดอะไรนะพี่นะนี่ ขึ้นมาธรรมชาติเลยนะพระเก่า นะครับนี่รายการนี้ หนึ่งพัน บาทนะพี่นะรายการที่สามสิบหกนะครับ นี่ ต่อไปรายการที่สามสิบเจ็ดนะพี่นะ เป็นพระเหรียญหล่อหลวงพ่อจันทร์วัดบางมอนนะพี่นะ เลี่ยมเงินจับขอบเก่าๆนะดูเลี่ยมเงินจับขอบแบบนี้นะ นี่ดูเนื้อเก่าๆคลาสสิกนะพี่นะ นี่หลวงพ่อจันทร์วัดบางมอนนะครับรายการนี้เหรียญ เป็นเหรียญหล่อโบราณนะครับกับขอบเงินนะ รายการนี้ หนึ่งพัน บาทนะครับรายการที่สามสิบเจ็ดนะพี่นะ นี่ ต่อไปรายการที่สามสิบแปดนะครับ เป็นพระชัยวัฒน์นะครับ เป็นพระชัยวัฒน์ท่านเจ้ามานะครับนี่ เนื้อเก่าๆแบบนี้นะดูเนื้อโลหะเก่าๆแบบนี้นะพี่นะ รายการที่สามสิบแปด นะครับรายการนี้ หนึ่งพัน บาทนะรายการที่สามสิบแปดนะครับนี่ ต่อไปรายการที่สามสิบเก้านะครับ เป็นพระเหรียญหลวงปู่ทวดผ่าปากนะพี่นะ เป็นพระเหรียญหลวงปู่ทวดผ่าปากนะครับ นี่ ปีสองห้าศูนย์แปดนะครับเลื่อนสมณศักดิ์นะพี่นะ งานเลื่อนสมณศักดิ์นะครับ ด้านหลังเป็นอาจารย์ทิมแบบนี้นะ รายการที่สามสิบเก้านะครับรายการนี้ หนึ่งพัน บาทนะพี่นะ รายการนี้ หนึ่งพัน บาทนะครับนี่ ต่อไปรายการที่สี่สิบนะครับ รายการสุดท้ายนะครับ เป็นพระเหรียญหลวงพ่อแดงนะครับ วัดเขาบนไดอิฐนะพี่นะ นี่องค์นี้เลี่ยมมาเดิมๆแบบนี้นะพี่นะ ห่วง นี่เจ้าของเลี่ยมมาเดิมๆแบบนี้นะครับ เหรียญหลวงพ่อแดงวัดเขาบนไดอิฐนะพี่นะ นี่ปีสองห้าศูนย์สามนะครับ นี่ รายการนี้ หนึ่งพัน บาทนะครับ รายการที่สี่สิบนะครับ รายการสุดท้ายของวันนี้นะ รายการนี้ หนึ่งพัน บาทนะพี่นะ นี่นะครับ อ่ะ วันนี้ป้อมพระเครื่องก็นำพระมาแบ่งปันทั้งหมด สี่สิบ รายการนะ พี่ๆท่านใดชอบสนใจรายการไหนนะครับ อย่าลืมติดต่อเข้ามาตามช่องทางที่ขึ้นไว้ให้แบบนี้นะ นี่นะครับ ส่วนวันนี้นะครับ ผมก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้นะครับ ก่อนจะจาก ก่อนจะ จบคลิปกันไปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะ ผมก็ ขอบคุณพี่ๆที่ติดตามกันมาตลอดนะครับ